Search for vehicles.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องไปสู่ขู่สู่คนทุกเพศทุกวัยนะครับ ก็พบกับผมแบงค์ SomTum เกมมิ่งเวิร์แล้ว <laughs> กับเกม PUBG Mobile ให้เสียงอีสานโดยลำโพง <laughs> อันนี้เขาก็ขับซุ่มหมดซุ่มตีนะครับ อ่า แบบว่า หนีออกจากหมู่อ่ะ เออ <laughs> หมู่มาโดดน้ำนะครับ แต่ว่ามีคนโดดมาให้เนี่ยสำหรับเซเว่นนี่ อุ้ย โอ้โห นี่มันปืนเทพนะครับ โอ้โห นี่มันของแรงของแรงบอกเลย มีเสียงปืนนางนะอุ้ย เห็นแล้ว นิ่งๆเพื่อน นิ่งๆ เออนอกหนึ่งสวย เอ้า ดีเวสอีกแล้ว เสียงคนน่ะ บ้านทางไหนนะครับ โอ้ย เห็นแล้ว อืม มันนิ่งว่ะ อุ้ย นิดเดียว เอ้า ดี บี เอส ห้าขวบ โอ้ย แม่ แล้วใส่ระเบิดนะครับ เขาน่าจะซุกมั่ว ไป มันมาแล้วป่ะทุกคน อุ้ย อื้อหือ ติด ติดคือกระโดดยิง อ้าวนอกหนึ่งครับ สวยเลย ช่ำเลย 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 เอามีดไม้อีกว่ะ ไม้อีกว่ะ หรือจะเอาอ่ะน้อง หรือจะเอาอ่ะ เอาอีกวะล่ะ เออนอก สวยครับ สวย มาว่ะทุกคน มาว่ะน้อง โอ้โห เกือบแตก เออ เอามัน เอา ไอ้หมอนี่ เอา <laughs> คืออย่างวะ ปีนมาหมอบแบบ ง่ายๆเลยเหรอ แต่ว่าเลือดทั้งบ่มีว่ะทุกคน โอ้โห กระสุนแบบโคตรลอยหลออะ อุ้ย ข้างหน้า อื้อหือ บังอาจ บังอาจ อุ้ย กระสุนเบิดแล้ววะ เลือดกับบ่มีอะทุกคน เลือดกับบ่มี เอาเจ็บ เจ็บอยู่นะ โอ้ น็อก <laughs> รู้จัก ดี บี เอส ไอ้หน่อยไปซะแล้วน้องเอ้ย ไอ้นี่มันเทพ ดี บี เอส ดิเนี่ย นักแข่งก็เรียกไอ้ผมดิเนี่ย สุดยอด อุ้ย โอ้โห ขอบใจสำหรับกระสุนนะครับ อืม สิไปใส่เพื่อน อ๋อ มันเรียกหมู่ว่ะ ค้านไปหาหมู่ว่ะ บ่ได้ดอก อุ้ย โอ้โห หมอนี่ ขึ้นมาตอนไหนเนี่ย ฮะ ใส่ระเบิดนะครับ ไปไป หมด อุ้ย มีหมู่อีกนะ แต่ว่าผมบ่มีเลือดอะประเด็น ขอเสียว่ะ เดี๋ยวไปหาเลือดนะ มีปะ ขอเลือดนะครับ ฮัลโหล โอ้โห ขอเลือดได้กระสุน โอ้ ยาพันก็ยังดีว่ะ นี่ โอ้โหเพิ่งพันยามาเมื่อกี้ ไอ้บ้าเอ้ย เฮ้ยมัน มันตอดเลือดผมว่ะ เอาถอยมาเล่นตรงนี้นะครับแบบโอ้มีเอียงมีเอียง มีเอียงว่ะเอียงว่ะนี่ดักปาด มาดีมาดี <coughs> นอกหนึ่งครับสวย โปรดจำซื้อกูไว้มาที่นี่ อย่าซ่า <laughs> เบิ่งเลือดผมทุกคนบ่พร้อมไฟเลยอ่ะโอ้เลือดก็บ่มี จนนะครับ ถ้าเราบ่จน เราก็รวยแล้วเว้นแล้ว <laughs> เล่นหยังกูเนี่ย <laughs> เออ เออผมแนะนำนะครับปืนเนี่ยไอ้ปืน ออโต้เนี่ยปืนที่ผมใส่อยู่เนี่ยกระสุนสีน้ำตาลนะครับ ผมแนะนำนะสำหรับสู้ระยะประชิดอ่ะ โคตรโหดนะผมบอกเลยปืน อันเนี้ย โหดจริงทุกคน เอาไปใส่ได้นะครับ เพราะอันนี้ผมแนะนำเลยสู้ระยะประชิดนี่ กับโน้หนึ่งคือกันอ่ะ <laughs> มันตอมไหมกระสุนสู้ระยะประชิดอ่ะมันตอมอ่ะมันแห้งพอมาครับแห้งก็ยุ่มพีกนะ ดาเมจอ่ะเอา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  โล่งนะน้องโล่งๆนะ เอามันปีนมาทุกคน โอ้บ่ทัน คือปืนกระบอกเนี่ยมันบ่เหมาะกับระยะกลางนะครับเหมาะกับระยะประชิดนะ สูสูรี สู่ระยะประชิดนี่ สุดยอดเลยครับอันนี้ผมให้เครดิต เอาเอาเอา ไอ้นี่มันจะเป็นงานนะ โพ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 อยู่จังสิ เอ๊ บุ้มโอ้แตกก่อนว่ะ วิ นี่มันเอ่อ <laughs> นึกว่าเจ้าของมีระเบิดนะครับ ที่ได้ได้ smoking อ่าอันนี้ก็จบไปแล้วนะทุกคนเอแข่งที่บราซิลอ่ะ ทีมไทยได้ได้อันดับสี่อ่ะโอ้แวมไพร์อีสปอร์ต แต่ว่าไอ้รีเจ็คอะโคตรโหดเลยผมอันนี้ผมยอมรับเลยนะทุกคนผมไปเบิ่งอ่ะโอ้รีเจ็ค ของญี่ปุ่นอ่ะ โคตรสุดอ่ะไฟโคตรแข็งเลยมารอบมึง เออรอบเนี่ยแข่งขันกันรอบเนี่ย โหดจริงนะทุกคน อ่าอย่างอัลฟาเซเว่นเนี่ย ไอ้ทีมเจ้าบ้านเนี่ย ผมเห็นหลายเที่ยตั้งแต่ชิงแชมป์โลกละ แรกๆนี่มาโคตรดีเลยหลังๆมายังกากนะครับ <laughs> แบบเหมือนฝีมือแบบเขาเครียดอ่ะเหมือนเขาเครียดอ่ะมันก็ได้เล่นบ่ได้นะ ไอ้หมอนี่นี่ยืนนิ่งดักเข้าเด้ เออเสร็จแล้วบ่เบิ่งหลังอ่ะ <laughs> หลัง หลังแตก อัลฟาเซเว่นนี่แต่ว่ามีไฟหนึ่งอะทุกคน ผมไปผมเบิ่งอะผมเบิ่งไลฟ์สดนะ มันโถมเข้ามามันสิมาชาร์จอะ อัลฟามันแยกเล่นสองบ้านสองหลังอะ หลังละสองคน มันรับสามสี่ตีแหละ จนผมจนผมงงนะป้ามันรับได้ยังไงวะ ปกติมันน่าจะตายนะ น่าจะรับบ่ไหวอะ แต่โถมเข้ามาถือ ดี พี เอส ซอยหน้าเข้าไปล่วงเบิด <laughs> นี่แหละสู้ระยะประชิดเนี่ยเขาต้องใส่ ดี พี เอส เข้าใจบ่ หัวโพด้อน้องหัวโพด้อน้อง <laughs> ดี พี เอส เอ้ย นี่แน่ ฮ้อนกันฮ้อนบ่อ๋ออ๋อแหลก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  โอ้ยมันแหลกยังตอนนี้ล่ะเฮ้ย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  เอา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 เฮ้ย <laughs> นี่แน่เอาบ่สินี่แน่ นี่แน่ ปากอืม จบ แค่นี้แหละ <laughs> เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาใส่วะ ฮะ ยิงมาใส่วะ บ่เห็นนะทุกคน โอเคเขาได้ขึ้นคิวแล้ว เดี๋ยวสโมกเก็บของนะครับ เบิ่งลาดเล่านำอะนะ เออแต่ว่าไอ้ช็อต ซิงซิงแชมป์ไอ้บราซิลเมื่อกี้อะ ยังรายการบราซิลอะผมเห็นแวมไพร์กับรีเจ็คไฟกันนะครับ เมื่อสุดท้ายป่าวะหรือบ่แน่ใจนะ ไอ้ที่ ไฟกันตอนสองทีมสุดท้ายครับ แวมไพร์เฮ็ดโคตรสวยเลยผมโอ้ย โคตรสวยอะช็อตนั้น สู้กันเหลือซีซีแล้วแวมไพร์เปิดก่อนน็อกแวมไพร์ชาร์จเลยอะ เป็นอะไรที่แบบ สุดจัด คือแบบว่า รีเจ็คน็อกผู้หนึ่งอะแวมไพร์แวมไพร์ชาร์จสามเลยให้ผู้หนึ่งเป็นคนล็อกเป้าเนี่ย หมู่ก็ไปชาร์จสามบวกกันโคตรมันเลย สุดยอดนะเป็นการตัดสินใจที่ดีนะ ผมมักนะ เออเดี๋ยวผมจะบอกเทคนิคนึงครับสำหรับการเล่น PUBG แบบว่า คนเก่งอ่ะ มันเล่นเก่งนะผมอันนี้ผมเข้าใจนะครับ แต่ว่าคนบ้านะ มันบ้าจริงนะคือบ้าในสิ่งที่คนเก่งเฮ็ดบ่ได้อะเออ <laughs> หนึ่งในนั้นคือผมนะครับเบื่อแหละ <laughs> ผมมัก เออผมสิบอกว่า คนที่อยู่ในตำราครับ ตำราในการเรียนนะพวกนี้ คือมัน มันมันบ่สามารถเป็นผู้นำได้นะ เข้าใจเปล่าเข้าใจบ่น้องเข้าใจบ่โดดอีหยังอะ <laughs> โดดกองจ้องให้หยังอะเพื่อน ถ้าซุมที่อยู่ในตำรามันสิเป็นได้แค่ผู้ตามนะทุกคน <laughs> เสียงปืนนะทางหน้าเอาเอามาชาร์จเลยครับ จอดหลังเนินนะ อ้าวเห็นแล้วครับแบบแบบอ้าวกำลังยิงยิงฟรียิงฟรีเอาสวยเอาตายเลย เสียงเสียงข้างหน้านะครับโอเคแล้วเห็นหัวแบบแบบ แบบแบบน้องแบบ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 เออ สุดยอด เสียงปืนรอบด้านเลยนะทุกคน เนี่ยข้างหน้าเขาก็มีนะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหไอ้หมอนี่โอ้ผมบ่เห็นว่ะผมลืมเบิ่ง <laughs> ย่างลู่ๆเข้าไปยิงเขายัง อีกตัวหนึ่งมาอยู่บ่ตายครับ โดนไหม มันเลียนขามทางขามทางนิ่งนิ่งจัด นิ่งจัดเออโอ้โหมันต่อเลือดผมสลายเลยว่ะซ้ำเลยเนาะสวย ทั้งปืนทางหนาวเนี่ย สายมือก็มีนะครับ
Marked a location.
เอาหมูเฮาสวยเลยหมูเฮาเฮ็ดสวยนะ เขาเติมเลือดกันแล้ว <laughs> เดี๋ยวเขาไปเติมนะครับเพราะเขากำลังบวกกันอยู่ อ่าไอ้หมอนี่ ไอ้หมอนี่ได้ยินเสียงปืนมาเบื้องหลังเลย หลังแตกก็ดี แหม เขาแล่นไปอ๋อแวบโอ้เห็นแล้วครับสองคน อ้าวสิปีนไปยังอะน้อง <laughs> โอ้ยโปรดจำชื่อกูไว้เอาไอ้หมอนี่ยังบ่รู้เรื่องยังอีกบ่รู้เรื่องหมอตายเลย สวย มันเขากำลังบวกคนข้างในนะครับ นิ่งเออน็อกหนึ่งครับสวย อีกคนหนึ่งอุ้ย นิดเดียวนิดเดียว เอาหมูเอาขี่รถเหยียบเลย โอ้ยกราบคอไปครับ โหทุกคนผมขับรถหาคนต้องบอกโดนแล้วยังบ่พอนะ แต่ว่าตอนนี้ได้ยินเสียงปืนแล้วเขาขอชาร์จเลยนะครับถือ บี ดี พี เอส นะ มาสองหนึ่งสองหนึ่งโอ้โหมันสวนผมเก็บแตกว่ะเอาน็อกหนึ่งสวย นี่ นี่แน่เอาน็อกสอง ดี บี เอส นี่บอนักแข่งเป็นอย่างคือมักใส่นะครับ แต่ว่าผมก็เป็นนักแข่งตัวนั้นผมมักใส่ไหม <laughs> ซ้ำเลยนะ มีเสียงปืนฝั่งขวานะครับ เนี่ย สามวันแล้ว สวย สโมกข้างหน้าวะ เสียงปืนฝั่งซ้ายนะครับแต่ว่าผม โอ้ไอหมอนี่มันยิงพอได้ยิงนอกไว้เขาลาดเลย วางในนอกอุ้ยถืออยู่เม็ดนึง ข้างหน้านะครับ หมอบก่อน เอาอีหยังอะน้องยิงพาหยาเลยเป็นไงล่ะ พม่าเหรอ โปรดจำชื่อกูไว้เว้นแล้ว <laughs> เย็ดเค เอ้า เอ้าเขา steal kill ไปได้สอง kill แล้วเนี่ย <laughs> คิวฟรีครับสอง kill เหลือเจ็ดว่ะ เหลือเจ็ด จังได้ นี่เนี่ยเอ้ย เหลือสองครับเหลือสอง หึ เสียงปืน ข้างหน้า เออสวยเอ้า
We are number one.
กินไก่ <laughs> ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่รับชมมาถึงจุดนี้นะครับถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
We're the best.
กดติดตาม กดกระดิ่ง <laughs> ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมด้วยครับทุกเพจทุกไว้นะครับ ไม่พอกันไม่คลิปหน้าครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ